ต่อไป โจทย์บอกว่า รถยนต์คันหนึ่ง วิ่งมาบนถนน ความเร็วต้น 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะ ทำให้เป็นเมตรก็คือคูณพันเข้าไป ต่อชั่วโมงเป็นต่อวินาทีก็คือหารได้ 3,600 ตัดไป ใช่ไหมฮะ ตัดได้2นะ 3,600 ตกลงได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ความเร็วต้นเท่ากับ 20 เมตร ต่อวินาที <coughs> ตรงนี้คือ t เท่ากับเท่าไหร่ครับ t เท่ากับ 0 วิ่งมาถึงตรงนี้ ความเร็วลดลงเหลือ v ที่ว่านี้คือ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเป็นเมตรต่อวินาทีก็คูณด้วยพันเข้าไป หารด้วย 3,600 ตัดศูนย์ทิ้ง 2 ตัว เอา 18 ตัดได้ 2 ได้ 1 ก็เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที v เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 40 วินาที เขาถามบอกว่าได้ระยะทางเท่าไหร่ ได้ระยะทางเท่าไหร่ เราจะต้องหาความเร่งให้เจอซะก่อนว่ามันเท่าไหร่ ขึ้นต้น นะครับ พิจารณาความเร็วกับความเร็วต้นซะก่อนกับเวลา v เท่ากับ u บวกด้วย at v คือ 5 u คือ 20 บวกด้วย a ซึ่งไม่ทราบค่า t คือ 40 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า a จะมีค่าเท่ากับลบ15 หารด้วย 40 หรือเท่ากับลบ3ส่วน8เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ขั้นต่อไป เราก็จะหาว่าระยะทางไปได้เท่าไหร่ นะครับ มันมี2สูตรที่เราจะใช้ได้ก็คือ s เท่ากับ ut บวกด้วย1ส่วน2 at กำลังสอง ซึ่งเรารู้ระยะเราจะหาระยะทางใช่ไหมครับใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย2 as ก็ได้ เราจะใช้เลือกใช้สูตรนี้นะครับ เพราะเรารู้ความเร็ว ปลายรู้ความเร็วต้น รู้ความเร่งนะฮะหา s ได้ นั่นก็คือ v กำลังสองก็คือ5กำลังสองจะเท่ากับ20ยกกำลังสอง ใช่ไหมฮะ บวกด้วย 2a คือลบ3ส่วน8แล้วก็ s อันนี้ก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ นี่ก็คือ 25 ลบด้วย 400 ใช่ไหมฮะ เท่ากับลบ3ส่วน4 s ก็ว่ากันไปนะฮะ กดเครื่องคิดเลขมั่งอะไรมั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า s อ๋อ อันนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย s ก็จะเท่ากับเศษ4ส่วน3คูณด้วย375 ใช่ป่ะ ก็ตัดไป 3 เท่าไหร่ 3 1 3 25 125คูณ4ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 500 เมตร โอเคไหมโอเคไหม น่าจะจบแล้วนะ ตอบเท่านี้นะครับ 500 เมตร เสร็จแล้วครับ